สวัสดีค่ะ เช้าเช้ามานั่งกินกาแฟนะคะ นั่งกินกาแฟ แล้วเล่นกับดำนิดหน่อยนะคะ เล่นกับดำนิดหน่อยนี่นะคะ เราก็มาถ่ายผักให้ผู้ชมได้ดูเนาะ นั่งกินกาแฟ นั่งกินชากาแฟนะคะ นี่ค่ะ ถึงเราจะกินหลายปีแล้วมันก็ยังแก้วเดิมเนาะ มาค่ะ กินกาแฟด้วยกันเนาะ ดำ ดำได้กินแล้วแองแมงนะ ได้กินขนมไปครึ่งลูกนะคะ ดูดิยี่ห้ออะไรเนี่ย โอ้ยดำนี่กินอาหาร ดำนี่ขอกินขนมนี่ ของมียี่ห้อเลยนะดำนา ดำนา วันนี้เขากินขนมมียี่ห้อเลยนะ นะได้แล้วล่ะ ไม่ต้องกินเยอะเนาะ เนี่ยถ่ายให้ผู้ชมได้ดู ถ่ายผักให้ผู้ชมได้ดูนะ ถ่ายผัก จิบกาแฟ ชมสวน หันกลับมาหน่อยค่ะ <laughs> วันนี้ใส่เสื้อสีสดใส นะคะ นะ คนเราแต่ละวันนี่เรื่องราวมาเยอะแยะเนาะ เรื่องราวเปลี่ยนไป <coughs> เป็นนาทีวินาทีนะคะ ตอนนี้ แต่ละคนอยู่ใน สภาวะที่ อะไรไม่แน่นอนสักอย่างนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่าง แต่ว่าเราก็ ยังดีเนาะที่ที่ได้ แบบ รู้ถึงเหตุการณ์ ที่มันจะเกิดขึ้นมั่งนะคะ ก็คือว่าเราไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ รู้ทันเหตุการณ์ที่ที่จะเกิดขึ้นมั่ง คนเราก็ต้องมีความพยายามที่ว่า ได้เรียนรู้กับทุกๆอย่างที่ข้างเคียงของเรานะคะ ข้างเคียงเรา ในเมื่อว่าเออนะตอนนี้เรามีความสุข เราได้นั่งจิบกาแฟชมสวนผักของเรา แต่เราไม่รู้เลยว่าข้างหน้าของเราเนี่ยไม่รู้จะมีอะไรไหม เกิดอะไรขึ้นไหม เราไม่รู้นะคะผู้ชมเราไม่รู้ แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสดีที่เราได้เรียนรู้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าสิ่งของผู้คนนะคะ คนเราอ่ะ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ สีสันของชีวิตนะคะเราต้องว่าเป็นสีสันของชีวิต สีสันของชีวิตเนี่ย เราคิดไปในทางที่ดีที่บวก ก็ดีนะคะแต่ถ้าเราคิดไปในทางที่ลบที่เราเจอ มันก็ไม่ดีอีกเนี่ยนะคะมันก็ไม่ดี แต่ว่ามันอยู่ที่ มุมมองความคิด ดีกว่านะคะ มันอยู่ที่มุมมองความคิดนะ มุมมองความคิดของของ ของตัวเราเอง ว่าเราคิดแบบไหน นะคะ วันนี้ตื่นเช้ามานี่ก็ไม่ได้เช้าอะค่ะเจ็ดโมงแล้วตื่นมา ตื่นมาก็ ไม่ได้ทำอะไร ตื่นมาชงกาแฟ เอาขนมให้ดำกินนะคะขนมอะ ดำมาแย่งกินขนม ดำมาแย่งกินขนมครึ่งครึ่งหนึ่งนะคะ พายนะคะ พายเห็ดของ เอส เอ็ม พี นะคะ ดำมันชอบไหม ลองท้องสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราก็ทำงานนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นงานของเราแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะเข้าไปนอนที่เชียงใหม่เนาะ วันนี้ได้เข้าไปนอนที่เชียงใหม่ค่ะ ก็ลูกชายก็คงจะไปก่อน ตอนเย็นก็เราก็ไปกับลูกสะใภ้เนาะลูกสะใภ้ไปส่ง แล้วก็เราก็ได้มีโอกาสคือ สร้างบุญสร้างกุศลนะ ได้มีโอกาส ได้รับงาน ก็ก็ชิ้นเบลเลอร์ แต่ว่าเป็นของทางธรรมนะคะ เป็นของทางธรรมเขาเปิดโอกาสให้เราได้ ได้ <coughs> สร้างกุศลนะคะเขาเปิดโอกาสให้เราได้สร้างกุศล ขอบคุณฟ้าค่ะขอบคุณฟ้า ขอบคุณจริงๆ ที่เราได้ไป <coughs> เราจะได้ไปสร้างกุศล สร้างกุศลบารมีกับคนหมู่มาก นะคะ กับคนหมู่มาก เนี่ย คือเป็น <coughs> วาสนาของเรานะคะ อันนี้แหละที่มันจะติดตัวเราไป ทรัพย์สินเงินทองมากมาย ไม่มีอะไรที่จะติดตัวเราไปเลย นะคะ นอกจาก <coughs> บุญกับบาปนะคะ <coughs> วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดี แต่ว่า ถ้าลงมือทำวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่า เราอะต้องไปนอนที่เชียงใหม่นะคะ เราได้ไปนอนที่เชียงใหม่นะ วันนี้อ่ะอืม เราเป็นโอกาสที่ดี ใครที่เข้ามาดูหรือว่าได้ดูเนี่ย ก็ก็ขอให้ เนาะ บุญกุศลที่เราได้สร้างมาหรือเราได้เจอเจอใคร มาก็ตาม ก็ขอให้บุญกุศลเนี่ยส่งไปถึงคนคนนั้น หรือว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ ให้เขาอยู่อย่างมีความสุข <coughs> ให้แก้ปัญหาด้วยสติปัญญานะคะ ให้ ที่เราคิดเนี่ย เพราะว่าไม่ว่าเราจะเจอใครแบบไหน ก็เป็นวาสนาของเรานะคะ เป็นวาสนาของเราที่เราได้ ได้แก้ไข ได้มุมมองที่ดีนะคะ เราต้องมองในสิ่งที่ ดี คนเราอ่ะไม่มีอะไรที่จะ ดีหมดทุกอย่าง แล้วเสียหมดทุกอย่าง มันไม่มีนะคะ มันไม่มีค่ะ แต่การมาถึงวาระนี้อ่ะ เรามีโอกาสได้เจอเจอ ไม่ว่าใคร ไม่ว่าคน ไม่ว่าชีวิตไหน หรือว่าสิ่งของไหน เราจงทนุถนอมนะคะ เราต้องแบบทนุถนอมด้วยใจนะคะ ก็ขอให้ทุกคน ได้รับบุญกุศลในครั้งนี้ <coughs> ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ให้อยู่รอดปลอดภัยกับภัยวิบัติ ภัยอันตรายต่างๆ มีมากมาย ขอให้ทุกคน มีความสุข นะคะ จากเจ๊ฝนค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เช้านี้เนาะ เช้าอันสดใส